ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องสั่ง Channel นะครับสำหรับวันนี้กับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทค นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตัว หก รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และเน็ตของ ดีแทค นะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับในหักพร้อมแล้วไปรับชมเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน แปดเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งหนึ่งห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่หกกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับก็ครบไปทั้งหกตัวหกรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครให้ครบดู ทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่กดไม่ได้ก็ต้องขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ